การ
อ่าฟังโครงการแล้ว
ครับวอลเลย์บอลอาวุโสสัมพันธ์ครั้งที่สามอ่ะที่จะจัดที่ภูเก็ตอ่ะ
เออ
ว่า
เขาแต่งเข้าไปใกล้ใกล้ใกล้
ก็จะ plan ว่า
เอาลำไยมา
ปลายเดือนมีนาคม
ได้
ปลายเดือนมีนาคม
ลำไยเขามีอยู่แล้ว
เพราะว่าช่วงปิดเทอมแล้วก็ ไม่จริงๆอ่ะอยากจะจัดเมษาแต่ว่าเมษามันติดกีฬาแห่งชาติก็เลยเปลี่ยนมาเป็นมีนาช่วงปลายเดือนมีนาคมจะไปดูวันหยุดอีกทีนึง แล้วก็
มีนามีใสกุนเปือยแล้ว มีนาปลายเดือนใสกุนเปือยตลอด ปลายเดือนมีนาตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยดูว่าวันที่เท่าไหร่
ถ้าถ้าเกิดว่าเราเปื่อยก็อาจจะมาเป็นกลาง
กลางเดือนมีนา
แล้วก็ จำนวนผู้เล่นนักกีฬาเนี่ย ถ้าไปที่ภูเก็ต เป็นร้อย เยอะมากเดี๋ยวจะดูวิธีการจัดการอีกทีนึงแต่ว่าสำหรับทีมที่ไปต่างจังหวัด เปิดรับหมด
นั่นแหละ
จะลงชื่อก่อน อาจจะมีวิธีการแข่งขันที่ไม่เหมือนกับสงขลาไม่เหมือนกับสุราษฎร์ธานี
แข่งเดี๋ยว
ไม่เพราะว่าผมมองว่าจำนวนคนอ่ะมันเยอะอาจจะมีวิธีการจัดการแข่งขันที่ให้ทุกคนได้เล่น
สุราษฎร์เราแข่งสองเซตใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียด
เดี๋ยว
แล้วก็อีกทีนึง
แล้วก็เรามาแข่งสงขลาสองในสามเราไปแข่งภูเก็ตครึ่งเซตพอ
ไม่ไม่ไม่สามในห้า
ทีมันเยอะ
ห้าสิบแต้มห้าสิบแต้ม
จ้า
มีทั้งหมดเยอะหลายสนาม อาจจะอาจจะไปแข่งป่าข้ออาจจะไปแข่งสะพานหินอาจจะไปแข่งป่าตองอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีอะไรที่ Amazing เพราะภูเก็ตจะทำอะไรไม่เหมือนเพื่อน
ได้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 
ของ Amazing เยอะ
ไม่ไม่เลยครับในเมื่อเรามีครั้งที่หนึ่งแล้วครั้งที่สองมีกว่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สามก็ต้องมีกว่าครั้งที่หนึ่งและสอง แต่ในความรู้สึกเองนะ พี่ไทยอาจจะดีหมดมีอยู่อย่างเดียวแต่ไม่ขอพูด
พวกที่หมู
ไม่ใช่ นี่ก็พูดไปสิพี่ไทยได้รู้ เขาได้ไปปรับปรุงในครั้งที่
พูดไปแล้วมันผ่านไปแล้วพอครั้งที่สองเขารู้แล้วว่าพี่ไทยเป็นยังไงครั้งแรกครั้งที่สองก็เลยไม่ทำในสิ่งที่พี่ไทยทำ นะ
ยังไม่จบยังไม่รู้จะไม่ยัง
อ๋อไม่ให้ตัวเซตเป็นเลเวลหนึ่งไงไม่เอาก็ไม่เอา
มันมีหลายอย่างพี่ค่ะ
เอามีจะบอกมีอย่างหนึ่ง
อย่างเดียวพอ
โอเค
เพราะถ้ามีมากกว่านี้เป็นร้อยเนี่ยก็พูดหมด
เวลาหมดพอดีเที่ยงคืน
ใช่ครับแล้วก็ การแข่งขันเราก็ตอนนี้เราก็หลังจากที่เรา มาแข่งที่เนี้ยเราก็เก็บรายละเอียด
อ่า
อะไรที่มันดีอะไรที่มันมันสามารถไปต่อยอดได้ หรือโคกันได้ อะไรที่เราสามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเราก็จะคุยกันแต่เราต้องทำ plan ก่อนว่าเราจะทำยังไง รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันหลังจากที่แข่ง
อ่า
แบบนี้ก่อน
โอเค
ติดตามข่าวกันในกลุ่มนะครับ
เราก็จะอัปเดตอัปเดตเรื่อยๆเนาะอัปเดตเรื่อย
ติดตามข่าวกัน
นี่ก็ในฐานะที่เป็นเจ้าภาพครั้งต่อไปนะแล้วก็อยากเสนอแบบนี้ว่าคืออยากจะมีประธานของ ชมรมอาวุโสของภาคใต้ แล้วก็มีประธานแต่ละจังหวัด เพื่อจะได้
ที่เข้าร่วมที่
คอยประสานคอยประสาน
คือ คอยประสานงาน
คอยประสานงานกับการ
ถ้าภูเก็ตจัดแบบนี้เราอาจจะเชิญแต่ประธานมาประชุมแล้วก็อาจจะ ให้ประธานไปบอกลูกทีมต่อ คนในจังหวัดนั้นๆต่อ อย่างเช่นหาดใหญ่เนี่ยก็อาจจะมีเป็นพี่ดนเป็นประธานหาดใหญ่พัทลุง สงขลา ปัตตานียะลานาธิวาส
อะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าอาจจะมารวมไปอยู่ที่หาดใหญ่
สุราษฎร์ก็เป็นพี่
โซนภาคเหนือนะ
เหมือนไอคอน
โซนภาคโน้นก็อาจจะไปอยู่ที่สุหรือว่าสุราษฎร์เดี่ยวๆเลย
เหมือนยายคอนใช่ไหม
ไม่ได้
ถ่ายไปหาคนเหมือนยายคอนใช่ไหม
เดี๋ยวโดนขังรวมค่ะไม่ได้
ไม่ไม่คือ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 นี่นะ
ไม่ใช่เหรอ
คือนั่งคุยกับได้แบบนี้แหละคือคือเราเราพอ
เราคิดว่าแบบนี้เราคิดว่าเครือข่ายของเรามันจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อย
เนาะและถึงคราวนี้อยากอยากจะมีประธานของกีฬานี้เป็นเป็นเฮด
เป็นหัวใหญ่
ๆแล้วก็
ใหญ่เลย
แล้วก็ ประธานภาคใต้
อันนี้เดี๋ยวอาจจะทำการโหวตทิปเอานะ
อีกรอบหนึ่งว่าภาคใต้พูดถึงภาคใต้ประธานกีฬาอาวุโสคือใคร มีรองประธาน
อาจจะ
ประธานจังหวัดรองประธานจังหวัด
เออ
แข็ง เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไร
Organization นะ
ออเกส
แต่นั่นแหละว่า
Organization
Organization นะแต่ว่าประธานประธานใหญ่สุดนี่แหละจะเป็นใคร เลยเลยเลยถามสมาชิกว่าจะเอาอย่างไร นะตอนนี้ที่มองมองอยู่